สามคนอยู่นั่นตรงนั้น เดี๋ยวช่วงก็คือหน้าเนี่ยเดี๋ยวเที่ยวไปให้นะ แต่วันนั้นไม่
<laughs> ป้าเอียด <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
<laughs> ไม่เห็นหน้ากันนะหน้ามืด
ก็ ตอนนี้ก็ กางเต็นท์เสร็จนะครับก็ ดูบรรยากาศรอบๆนะ แล้วก็ในเต็นท์ก็ยังไม่ได้จัดเลยท่านผู้ชมแล้วก็
บรรยากาศแบบมืดมืด
บริเวณรอบๆนะท่านผู้ชมโอ้ โน้นไฟสว่างไกลๆนู้นเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชม อ่าก็ มี อ่าคือจะเป็นสองเต็นท์นะครับของป้าเอียดเต็นท์หนึ่งแล้วก็ ใกล้ๆอีกเต็นท์หนึ่งแต่ไม่แน่ใจก็ไปอยู่ตรงไหน <laughs> นะครับแล้วก็ตอนนี้ป้าเอียดทำอะไรหุงข้าวนะ
หิวข้าว
นี่หุงข้าวท่านผู้ชม
วันนี้ไม่ได้ป่าคุกประจำอ่ะ
เออ
ต้องหุ้งเองหลุดทุกวันดิบดิ
มันหมองมาแล้วทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลุงอยากตดน้ำ
<laughs> นี่ท่านผู้ชม นะครับก็ไม่ทำไมหมองครับพี่
วันนี้คุกเราติดภารกิจ
แล้วก็นี่ก็พี่กำลังย่างนะครับนี่อะไรพี่เนี่ย ทานเหรอ
หนัก
ปลาเผานะครับท่านผู้ชม
แล้วก็เกลือ
ปลาเผาเกลือ มาแคมปิ้งมากางเต็นท์นะครับก็ ที่น้ำตกโยงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มากันสองคน ป้าเอียดกับนายหัวยานะครับแล้วก็ วันนี้ก็เอียดป้าเอียดทำเมนูนะครับเอ่อ ปลาเผาเกลือครับ
ปลาติดเกาะ
แล้วก็ ติดเกาะนะ ก็มีไส้นะครับ ก็ย่างทำน้ำจิ้มหรือเปล่าไปยังไง
ตำเล
ทำน้ำจิ้มนะก็มีไส้กรอกใช่ไหมแล้วนู่นอะไรอีก
แล้วก็
ไส้กรอก
ยางทำมาลาไปทำมาลาไป
นะครับ ทำหมาล่านะ
มาลามาลา
อ่านี่นะท่านผู้ชม แล้วก็ผมจะ เอ่อดูบริเวณรอบๆเต็นท์นะครับแล้วก็เต็นท์ข้างในก็ยังไม่ได้จัดนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามา ถึงก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้ว แล้วทีนี้ก็ ทุลักทุเลพอสมควรก็กางเต็นท์เสร็จก็มืดพอดีนะไม่ใช่คือก่อนจะกางมันมืดมันมืดแล้วนะ <laughs> นี่ก็บรรยากาศรอบๆก็ ได้ยินเสียงน้ำตกเออไม่ใช่น้ำตกดิน้ำน้ำลำธารมันไหลนะฮะโยมก็นี่ บริเวณเต็นท์ฮะ ก็ ตอนนี้ป้าเอียดก็มาถึงก็ไม่ได้หยุดทีนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าในหัวก็เลิกงานมาก็ ตรงดิ่งมาที่นี่เลย น้ำตกโยงนะครับก็ขับรถมันไม่ใช้เวลาไม่นาน แต่นี่ว่า เวลาที่มัน กระชั้นชิดนะครับคุณผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะ ที่มันต้องเร่งรีบนะมันก็ ทุลักทุเลไปหมดนะครับทำอะไรพี่น่ะ หุงข้าวน้ำแข็งเหรอ สงสัยว่าเอ่อลูกครึ่งนะครับครึ่งสุกครึ่งดิบ หรือเปล่าป้าเอียด หรือยังไง
สุกสุกสุก
สุกนะ วันนี้หุงยังไงก็สุก
เพราะวันนี้วันศุกร์
อ่าใช่
ถ้าไม่สุกก็ดิบ ถ้าดิบก็ตูด
ตอนนี้ก็รอบๆเต็นท์นะครับ ไม่ได้แนะนำท่านผู้ชมอะไรมากมายนะครับเพราะเนื่องจากว่า เอ่อ มันเป็นเวลาที่ ชวน ก็คือคนชวนจะค่ำแล้วนะครับผู้ชมก็เดินทางมากันตรงคนป้าเอียด ก็แล้วก็ไม่ได้ติดต่อทาง อุทยานด้วยนะครับ ก็เลยมาลองสุ่มมาดู อันนี้ก็กระเป๋า สัมภาระนะครับจำพวกเต็นท์จำพวกอะไร เก้าอี้นะครับก็ก็อยู่ในนั้นทั้งหมดเลยไม่อยู่ในนี้นะครับผู้ชม ก็ กระเป๋าลูกใหญ่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปกางเต็นท์ที่ ทุรกันดารเนี่ยลำบากลำบากหน่อย ก็คงจะ แย่นะครับท่านผู้ชม ว่า อุปกรณ์ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เป็น ทาร์ปหรือว่าฟลายชีทนะครับท่านผู้ชมก็ เก็บไว้ในกระเป๋าเดินทางใบนี้นะครับ เนี่ยพวกเก้าอี้ ใส่ไว้นั้นโต๊ะ โต๊ะนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พวกอุปกรณ์ ครัว ก็อยู่ในนั้นทั้งหมดเลย แต่ว่าไอ้กระติกน้ำแข็งก็เป็นที่ใส่น้ำแข็งเนี่ยก็ ข้างนอก นะครับ เพราะว่ามันก็โตเหลือเกิน แยกออกมา แต่ว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีครับท่านผู้ชมว่าวินาทีระทึกนี่ตันตันแต่ จะได้กินข้าวแบบสุกหรือแบบดิบ นะครับ ก็ป้าเอียดก็หุงทุกวันนะครับแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นนะ
ไปอู้กับหม้อกว่านู่นที่บ้าน
อ๋อนะครับ ก็เดี๋ยวจะจะบอกว่าจะเดินชมพาท่านผู้ชมไปดู รอบบริเวณก็ไม่รู้จะดูอะไร เพราะมันมืดไปแล้ว นี่นะครับ บริเวณ บริเวณรอบๆเต็นท์ก็มืดหน่อย แต่ว่าฝั่งนู้นก็ จะมีไฟที่ข้างๆ บริเวณใกล้ถนนเนี่ย อ่าฝั่งนู้นเห็นไฟนะครับท่านผู้ชมก็เป็น เอ่อเส้นทางที่เข้ามาสู่อุทยานนะครับ แล้วก็ ไฟทางนู้นเลย อ่ามันไฟสว่างไปทางนู้นเลยก็จะมีถ้าท่านผู้ชมที่สนใจที่จะมาพักเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับหรือว่า เดี๋ยวก็ว่าอีกทีหนึ่งนะครับว่าบรรยากาศเนี่ย ที่คือผมมาที่นี่บ่อยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า เอ่อ ไม่ได้มา กางเต็นท์นะครับ อุ้ย ไม่ค่อยได้มากางเต็นท์สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็พาลูกๆมาเล่นน้ำกันเป็นน้ำตกโยงนะครับ ก็เลย ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้ แต่ว่าถาม เอ่อ ถามเจ้าหน้าที่เขาน่ะเขาก็บอกว่า เป็นช่วงเทศกาลเนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับก็คือลาน จากตรงนี้ไปอันนี้ก็คืออยู่ริมห้วยนะฮะ แต่ตรงนี้ไปก็ไปฝั่งนู้นโน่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 นที่เห็น ข้างหน้าห้องน้ำเนี่ยก็คือมันจะมีสองจุดนะครับท่านผู้ชมลานกางเต็นท์น่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้มามาพักตรงนี้เพราะว่าอยู่ใกล้ห้องน้ำ ก็คือความสะดวกนั่นเองข้างบนก็มีอีกจุดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาไปสำรวจดู เผื่อว่าท่านจะได้ เลือกได้เผื่อผ่านมาทางนี้นะครับ ก็อาจจะมีอุปกรณ์อยู่แล้วก็ มากางเต็นท์นอน ก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่กี่บาท แล้วก็ยังจะบอกว่ากี่บาทก็ยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขาแจ้งมากี่บาทละเอียด
ที่เชียงเนี่ยนวลมีกา กาคนคนละยี่สิบกามากาปักสามสิบ
อ่า
ไปหน้าสิบ คนละห้าสิบแล้วยังมีการถ
ค่ารถเราไม่ต้องจ่ายดิครับรถคือเราเรามารถเองเรามารถเราอ่ะไม่ต้องมีค่ารถค่าโดยสารใช่ไหมเปลี่ยนว่า
ทุกหมา กาที่จอดรถ
อ๋อเหรอ <laughs> ก็คือถ้าเกิดว่าท่านนำรถเข้ามา ก็จะ เอ่อมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเอารถนำเข้ามา ต้องดูอีกทีนะครับพรุ่งนี้ว่าเขา มีค่าใช้จ่ายคันละเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ไม่เยอะนะครับบางทีท่านเดินทางมาแล้วก็หาที่พักไม่ได้เข้ามาอุทยานอ่านะครับก็มาใน น้ำตกโยงติดต่อเจ้าหน้าที่แต่ว่าเวลาที่มาติดต่อเนี่ยก็สี่โมงเท่าไหร่เมื่อกี้เพจ
เป็ดเป็ดถึงซึ่ง สี่โมงครึ่ง
ครับ สี่ สี่โมงเย็นนะครับสี่โมงครึ่งนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับท่านต้องหรือไม่ก็ถ้าติดต่อมา <coughs> ท่านก็ติดต่อมาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า คือในหัวเปียดเนี่ยไม่เคยมาค้างมา กางเต็นท์น่ะ ไม่เคยมาตั้งแคมป์แบบเนี้ยก็เลยไม่รู้เพราะคิดว่าอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็เลิกงานเสร็จแล้วก็มาเลย ที่ไหนได้เขาก็ปิดไปแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ใจดีนะครับอนุญาตให้เข้ามาแล้วก็ ค่อยมาว่ากันพรุ่งนี้เรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับผม อ่านะครับก็ ดูป้าเอียด ย่างไปบางๆก่อน นี่ครับท่านผู้ชม
สุกแล้วนะครับท่านผู้ชม
อืมนี่
วันนี้ก็สุกจริงๆ
อ่าดูนะครับ
พรุ่งนี้วันเสาร์
มันเป็นอะไรที่ได้บรรยากาศมากแต่ว่า เอ่อรู้สึกว่าจะมีพายุเข้าหรือเปล่าพี่เอก
ก็ประกาศพายุเข้าเต็ม
พายุเข้านะแต่ว่ายังเดี๋ยวเราก็
เราก็ลุ้นกันคืนนี้
ลุ้น
ถ้าเราลดคืนนี้ไปได้ครับคือไม่มีพายุ
แต่ว่าก็ตอนกลางวันนี้ก็ก็ตกอยู่นะแต่ก็ไม่แรงนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็น พระจันทร์นะครับ สวยงามมากท่านผู้ชม ดู ไม่เป็นไรแล้วนี่ แม่ อันนี้ก็ถ่ายพระจันทร์อยู่นะครับแล้วก็ ตรงนั้นมันเป็นยอดไฟ ก็เหมือน เหมือนกับนางฟ้าหรือว่าอะไรสักอย่างให้ท่านผู้ชมดู เห็นไหม
เออ นางฟ้าในป่าไป
เออ สวยงามมากครับพระจันทร์ เมื่อกี้ก็ฝนลงมานิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้แรงรุนแรงอะไร นี่ก็กับข้าวนี่ทำเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ไหม
นี่ก็เอาไฟสอง นี่นะครับท่านผู้ชม ก็อันนี้คืออะไรพี่
น้ำครีม
น้ำจิ้มนะ นี่ก็ ข้าวก็ถือว่าสุกนะ
สุก สุกเสมอ
ข้าวด้วยกันท่านผู้ชมครับ ก็ได้บรรยากาศนะครับ ไฟสลัวสลัวนะครับจริงๆแล้วไฟมันไม่พอ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนะท่านผู้ชม
ข้าวลงมา
ก็กินข้าวทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีพระเอกมีเมนูอะไรบ้าง
ปลาเป้า ยางทราย เห็นหมาลา
ไส้นะครับย่าง มองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
มีไส้ตอด ไส้ตอดไข่เจ๊
ก็ ปลาเผาเกลือนะครับ ดูบรรยากาศที่ว่า
เย็นเลย
ไม่อยากกินแล้วหนาวแล้ว ไอ้หนาวยังร้อนอยู่เลยนะ
ทำงานมาเรือ หนาวแล้ว
แล้วก็มี น้องหมานะครับท่านผู้ชมก็ มาแบ่งอาหารให้เขานิดนึงนะครับก็ไม่ไม่ไม่นิดนะเยอะเลย แต่ไม่แน่ใจว่า ก็จะกินได้หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่ได้เศษอาหารนะเป็นอาหารที่ ยังกินได้อยู่ กินเลย นี่เป็น ที่นอนเป่าลมนะครับท่านผู้ชม เป่าลมเข้าไป บรรยากาศในเต็นท์นะครับ ก็ นี่พี่ นะ อย่างนี้นะ ไม่ได้ยากนะครับ แค่ปิด ตรงนี้ มองเห็นไหม นี่เข้าไป นี่ ก็เปิดนี้เข้ามา โอ้แน่น มองเห็นหรือเปล่า เปิดมันไม่ออกวะ นี่นะครับ ก็ดันเขานี้เข้าไป มองเห็นไหม เห็นไหมเพื่อน
เอ็น
<coughs> ทีนี้ก็ เรียบร้อย เสร็จนอนได้เลยครับ ให้ลงก็ไปก่อน
ปืด
ใช้เท้าก็ได้มือก็ได้
ปืด ปืดปืดปืด
ได้ไหมเพื่อน
ได้เลยอะ
นอน
เอาสู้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  สู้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 
อืมพอละ
เออ
ถึงละ ก็ มาดูไม่ใช่เลย
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว
ถ้าถอยนี้ออกมาก็ใช้ได้เลย เอาไม่ออกอีก หลุดหันนู้น
หลุดมาตั้งชุกนะครับพี่น้องครับ
เอออุตส่าห์ปั๊มเลยคุณผู้ชม โคตรเซ็งเลย จะส่งส่งหน่อย ทำไมมันแน่นอ่ะ กดไปนั่นแล้วเมื่อกี้ อ๋อ
ไหนชืดชืดอยู่เลย
ต้องกดอันนี้นั่นก่อน แล้วก็ค่อยดึง อันนี้ยังแน่นอยู่ได้ ได้ไหมเบ๊
ได้แล้ว
เนี่ยจริงแล้วมันจะมีล็อกอยู่ ก็ดึงตัวนี้ออกมา เนี่ยพอดึงอันนี้ออกมาก็ จะได้เลยแต่เมื่อกี้มันหลุดตรงนี้ป่ะไปหลุดก็ต่อ เออ อันนี้ กดไอ้แน่น เอาเสียบนี้เข้าไป ได้ไหมได้นะยังได้อยู่นะ
ได้แล้ว
โอเค เรียบร้อยท่านผู้ชม นี่แขนละ เอาเห็น นี่นี่ ไม่ขาดเลย ได้เหงื่อเลยท่านผู้ชม
เหงื่ออะไรใครย้อยเลย
ก็ เก็บใส่ถุงไว้ ก็เวลาจะเก็บ ก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมก็แค่เปิดลมตรงนี้ มาปิดไว้ก่อน แค่เปิดดึงอันนี้ออกมาลมก็เข้าออกแล้วก็รีดลมให้หมด เป็นนั้นก็จบ นะครับ
จบยัง เอา
เปลี่ยนไม่ เอาแบบนี้เลยเหรอ ทำแบบนั้นใช่ไหม อ่าที่นอน
มีนอนพร้อม
คืนนี้ขาดพัดลมนะครับผู้ชม
ไม่ร้อน
นี่ ก็ นี่ท่านผู้ชมก็ บรรยากาศในเต็นท์ก็นอนได้สบายนะครับสี่ ชื่อเต็นท์ชื่ออะไรนะพี่เอกลืมแล้ว
เอ้ยก็ลืมเลย
อ่าขอบคุณครับ
คอยพบกันต่อจ้า วัดผลทีนี้
อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ว่าไงพี่เอก สำหรับ วันแรกของการที่มา
กางเต็นท์
กางเต็นท์แคมปิ้งนะครับ ที่ น้ำตกโยงนะครับที่อำเภอทุ่งสงนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอตัวนอนก่อน แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ พี่เอก บ๊ายบาย
บาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์
พี่เอกหันหน้ามาเจอแสงหน่อยดิ
ฮ่า
เออนั่นแหละหันมาฝั่งนู้น นั่นครับละเอียดนะครับ ยังสวยเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับอ่าไปก่อนบ๊ายบาย
ฝันดีค่ะทุกคน